สวัสดีครับ ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ ยู ยี่สิบสาม นะครับ จะเริ่มคิกออฟกันในเดือนหน้านะครับ หลังสงกรานต์นะครับ สิบห้า เมษายนถึง สิบ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะคัดเอา สาม ทีมนะครับ ไปปารีสโอลิมปิกนะครับ ก็รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายละรอบนี้ ก็ หนึ่งถึงสาม ไปโอลิมปิกโดยอัตโนมัติ แล้วก็อันดับ สี่ จะไปเพย์ออฟกับแอฟริกานะครับ ก็ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสนะครับ ในแต่ละสาย <laughs> ก็หวังว่าทีมสโมสรจากไทยลีกเราจะปล่อยนักเตะมานะครับ เพราะว่านี่ไม่ใช่ตารางฟีฟ่านะครับที่ ที่จะมาเบรกให้ แล้วก็ไทยลีกก็ไม่ได้เบรกให้ เป็นผลงานของชุดเก่านะครับ นายกสมาคมชุดเดิมเก่านะครับ มาดามแป้งเพิ่งมาเมื่อเดือนที่แล้วนะ กุมภาพันธ์นะฮะ ก็ เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม นี่ไม่ได้ ไม่ได้เตรียมแผนงานไว้ว่าจะทำยังไงครับ ก็คือจะจะส่งไปเตะเลยอะไรประมาณนี้ครับ แต่ไม่ได้เบรกลีก หรือว่าอย่างไรไว้ให้นะครับ ก็ก็ก็ไปมันทั้งอย่างเงี้ยแหละครับ เออ ผลมันมาอย่างเงี้ยก็ไปมันทั้งอย่างเงี้ยแหละ ก็ชนะคือชนะแพ้คือแพ้แต่ไปหาประสบการณ์มาน้องๆ คือประเด็นคือจะจะพักให้เขาหรือเปล่า จะพักลีกให้เขาหรือเปล่า หรือว่าเขาจะปล่อยมาหรือเปล่านั่นเนี่ยคือปัญหาหลักนะครับ เพราะว่าในแต่ละทีมสโมสรเนี่ยเขาก็มีภาระที่ว่าเออจะหนีตกชั้นเอยจะเอาเป็นแชมป์เอยจะไปถ้วย เอ ซี แอล เอยอะไรประมาณนี้มีมีวาระด้วยกันหมดนะครับ โดยเฉพาะบุรีรัมย์จะคว้าเอยจะคว้าแชมป์กันอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปนะครับ นี่ก็นัดที่ ยี่สิบสองทับสามสิบ แล้วในไทยลีก เออ ประมาณนี้ก็เป็นห่วงครับ ทัวร์นาเมนต์นี้เป็นห่วง ดับเบิลยู เอ เอฟ เอฟ ที่เตะกันอยู่ณขณะนี้จะชิงอันดับกันณขณะนี้ก็ไม่ได้ชุด A นะครับ เป็นชุดชุดรองๆลงไปครับ ชุดเท่าที่มีอ่ะมาดูกลุ่ม A ครับ เจ้าภาพนะครับ กาตาร์ออสเตรเลีย จอร์แดน และอินโดนีเซียนะครับ อยู่กลุ่มกลุ่มเดียวกันนะฮะ เอาสองทีมเข้ารอบแปด แล้วไปหาทีมเข้ารอบสี่ แล้วก็ชิงชนะเลิศก็ว่ากันไป กลุ่ม B จีน ญี่ปุ่น ยู เอ อี และเกาหลีใต้นะ โอ้ กลุ่มนี้กลุ่มกลุ่มแข็งมากเลย แข็งโป๊กเลย กลุ่ม C ซาอุ ไทย อิรัก แล้วก็ทาจิกิสถานเนี่ย ไทยอยู่กลุ่มนี้ เออ แข็งไม่ อย่าอย่าว่าแข็งเลยอยู่กลุ่มไหนก็แข็งล้วนๆแหละ ไม่ไม่มีแบบอ่อนๆหรอก กลุ่ม D เวียดนาม มาเลเซีย อุซเบย์ และก็คูเวตนะครับ กลุ่มนี้แอเชียอาเซียนด้วยกันนะครับ ให้เข้ารอบ เวียดนามกับมาเลละให้เข้ารอบไป อุซเบย์ให้ตกไปเถอะ อืม แต่ในทางความเป็นจริงแล้วอุซเบย์น่าจะเข้ากับคูเวต <laughs> ก็เอาสามทีมนะครับเข้าไปเล่นโอลิมปิก แล้วก็ อันดับสี่ก็ไปเพย์ออฟ ไม่แน่ใจว่าคอนคาเคฟหรือว่าแอฟริกาตามข่าวว่าแอฟริกาครับ เดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่งอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ